สวัสดีครับบายใจนะครับ วันนี้เราจะพามาชม ดีแม็ก นะครับ เป็น ดีแม็ก ปี 12 ถึง 19 นะครับ รถสีขาวเลือกที่จะทำเบาะสี ดำแดงนะครับเห็นไหม สวยๆนะครับคันนี้ นะครับดำแดงนะครับดำสลับแดง เขินตะข่ายผีเสื้อนะครับ ในส่วนของพื้นนะครับ เป็นพื้นหนังดำด้ายแดงนะครับมาดูข้างหลังนะฮะ สวยๆเลยครับ กริบๆเลยครับ พื้น เป็นพื้นหนังนะครับดำด้ายแดงนะครับ สวยมากเลยครับ นะครับสวยๆเลยนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อนะครับ Facebook บายใจหุ้มเบาะหนังนะครับ Line ID กัน GUN นะครับ6352นะครับกัน6352แล้วก็สายด่วนโทรมาคุยกันเลย 0880088503 สวัสดีครับจะบายใจครับ